อุ้มทั้งทั้งตัวอุ้มกับก้นเนี่ย
ให้นี่แตกแน่เลยเนี่ย
พอใครพระเชฟ
ให้นี่แตก
กระต่ายน้อยลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู
เออแต่อะไรไม่รู้เดี๋ยวอลามเต็มหน้าบ้าน
อืม
<laughs> เชฟเคยได้สักตัว
อยากไปเลี้ยงว่าสีน้ำตาล
เนี่ยกระ กระแตอะ กระแตอะ
นั่นตัวใหญ่
กระแตตัวน่ารักเอ้ยกระแตตัวให้น่ารักอะ ขาแดงอะ เนี่ย
กระแตกับกระต่ายมันสมพันธุ์ได้
ครับ กระแตกับกระต่ายที่ผสมพันธุ์จะได้ไหมครับ
โน
ไม่ยาก
ถ้ากระต่ายกับกระต่าย
คนละสายพันธุ์
ตัวนี้เล่นแค่แค่ต้นไม้ วันหนึ่งได้กินเยอะไหมครับ
อืมนิดเดียว กินนิดเดียว
ประหยัดค่า ประหยัดค่าอาหารได้ทีหนึ่ง เตรียมความเหม็นที่สุดยอด
สุดยอด หันหน้ามาหน่อยสิ
บอกบอกแต่บู ปูครับนุ่นหันหน้ามาเต็มเลย
มันไม่หันหน้ามา อนุบาลเพิ่งได้ปล่อยมัน